แกส่งมาให้แต่หนังสือว่ะพี่ น่าจะตำแหน่งว่างอยู่ครับพี่ อ๋อ ไม่น่าจะเด้งนะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวผมจะเอาตะปูตีให้มันสนิทสนิทเข้ามา มันมีถุงอันนึงนะสีขาวแต่ มันร่วงลงไปนู่นทองอ่ะ มันเป็นถุงสีขาวใหญ่ๆอ่ะมันไหลเข้าไปนู่น
อืม วิ่งวิ่งมาทางวิ่งไปนู้นแล้ววิ่ง
วิ่งมานี่ออกนี่วิ่งนี่แล้วไปทางนู้นอีกห้าหกคน แปดแปดนะ
อันนี้มันทะลุถึง
แปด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 
ได้เนี่ย
คือเมื่อคืนนี้เหตุการณ์ที่นี่ก็ไม่มีความรุนแรงนะเพราะมันไกลจากจุดที่เกิดเหตุนะครับ พอดีตื่นเช้ามาก็มีชาวบ้านมาแจ้งว่า พบ เอ่อเป็นเสื้อเกราะหนังกระติกถุงมือหน้ากากอะไรพวกนี้เป็นที่น่าสงสัยก็เลยแจ้งให้สน.ดินแดงมาตรวจสอบเท่านั้นเองครับ
แล้ว ตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ตรงนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่า ซอยหมอเหลงครับ
ซอยหมอเหลง
ครับ
เคยมีกลุ่มวัยรุ่นหรือผู้ชุมนุมอะไรทางการเมืองที่โผล่เข้ามาในพื้นที่นี้บ้างหรือเปล่า
ไม่มีครับ ปกติแล้วไม่มีมาถึงที่นี่เลยนะครับเพราะว่ามีแต่เมื่อคืนนี้แค่นั้นเอง นะครับมีมีเพิ่งมีเมื่อคืนนี้ปกติไม่มีมาครับ
จากตรงนี้ไปถึงแยกดินแดงนี่ระยะทางมันไกลกันมากไหม
เออแยกดินแดงเดี๋ยว สามสี่สามสามสี่กิโลได้ครับ สี่กิโลได้ครับสี่กิโลได้
ถือว่าไม่ใกล้
ไม่ใกล้ครับปกติไม่เคยเข้ามาครับ ไม่เคยเข้ามา
ไม่ทราบว่าทางคุณพี่เนี่ยได้เห็นกลุ่มวัยรุ่นที่วิ่งกันเข้ามาไหมครับว่ามีเป็นอายุยังไงเท่าไหร่
อ๋อไม่เห็นครับอันนี้ต้องขอประทานโทษจริงไม่เห็นเลย
มีชาวบ้านในพื้นที่เขาแจ้งมาไหมครับว่าแบบพอจะระบุรูปพรรณสันฐาน
ไม่ไม่มีใครทราบนะครับไม่เห็นนะครับไม่เห็นแต่แต่ตื่นมาเจ้าของบ้านเขาก็ไปเห็นเป็นเป็นอุปกรณ์พวกนี้แค่นั้นเอง
ทราบว่าตลอดการชุมนุมยืดเยื้อที่ผ่านมาหลายเดือนเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรยังไงกับชาวบ้านในพื้นที่บริเวณนี้ครับ
อืม มันก็มีมั่ง เรื่องเสียงรบกวนนะครับเสียงรบกวนหนึ่งแล้วก็เอ่อ มันมีทุกวันอ่ะคนเขาก็เริ่มบ่นแล้วตอนนี้ว่า มันมีมาทุกวันครับ ก็ไม่อยากให้มีครับ เพราะว่าประชาชนเดี๋ยวนี้การงานก็เริ่มเปิดแล้วบางคนก็กลับบ้านดึกๆดื่นๆก็อาจจะไปเจอตรงนั้นเพราะบ้านอยู่แถวนั้นตรงนั้นก็กลับบ้านไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำไปตามเวลาของกฎหมายครับ
แล้วในมาตรการควบคุมของเจ้าหน้าที่เนี่ยถือว่ารุนแรงเกินไปหรือไม่หรือว่าส่งผลกระทบอย่างไรกับชาวบ้านด้วยหรือเปล่า
อันนี้เราไม่ได้อยู่จุดใกล้ตรงนั้นแล้วเราก็ไม่ขอไปยุ่งตรงนั้นด้วยแล้วก็เราก็ไม่เคยเห็นทราบว่าประมาณไหนไม่เคยเห็นเลยแล้วก็ไม่เคยเข้าไปดูด้วย นะครับ
มันมีอยู่แล้วพี่ผลกระทบครับทั้งทั้งสองฝ่ายพี่มามาถ้าถ้าหนีเข้ามาข้างในในชาวบ้านเดือดร้อนอยู่แล้วถ้าอยู่ข้างนอกเขาไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่หรอกครับเพราะอยู่ข้างนอกมันไม่ไม่เท่าไหร่ก็อยู่ข้างนอกใช่ไหม มันก็จะดังอยู่ข้างนอกแต่ว่าเขามาข้างในชุมชนนะพี่ชุมชนทั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่คนแก่มันเยอะนะ เพราะกำลังหลับไปช่วงเวลานอนเขาว่า
มีชาวบ้านถูกลุกหลงบ้างหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่เห็นนะครับ
สำหรับเหตุการณ์ในการชุมนุม ในรอบวันของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น ซึ่งมีการชุมนุมจำนวน สาม กลุ่ม สำหรับกลุ่มที่สามครับ คือกลุ่มทะลุแก๊ส ซึ่งมีการชุมนุมบริเวณแยกใต้ด่วนดินแดงนั้น เริ่มรวมตัวกันในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยเริ่มที่บริเวณแยกมิตรไมตรีสอง หลังจากนั้นก็มีการใช้ประทัด ใช้พลุไฟ เฟี้ยงปาเจ้าหน้าที่ อยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งในนาฬิกาเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเศษ ก็มีการจุดไฟโดยจุดเผายางบริเวณ แยกใต้ด่วนดินแดง จนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ในส่วนของเจ้าหน้าที่ได้เข้า ควบคุม พื้นที่แล้วก็ปฏิบัติการ เพื่อสลายการก่อความไม่สงบของ กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ในการดำเนินการนั้น ในส่วนของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบได้หนีเข้าไปในบริเวณ แฟลตดินแดง แล้วก็บริเวณแยกซอยต้นโพ เจ้าที่ตำรวจได้เข้าไปดำเนินการ ในการดำเนินการเข้าไปติดตามจับกุมผู้ต้องหานั้น ปรากฏว่าในส่วนของเจ้าที่ควบคุมฝูงชน ถูกอาวุธปืน ยิงเข้าที่ขมับซ้าย ได้รับบาดเจ็บนั่นคือสิบตำรวจตรีเดชวิทย์ณ ขณะนี้ได้ส่งไปที่ ทำการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ขณะนี้ได้ทำการผ่าตัดเสร็จสิ้นเรียบร้อย อาการยังอยู่ในระหว่างของการเฝ้าระวัง ได้นำเศษกระสุนออกมาจากศีรษะนะครับ ขณะนี้ยังต้องใช้ท่อช่วยหายใจ และยังต้องเฝ้าระวังในเรื่องของ เอ่อการติดเชื้อในสมอง แล้วก็เรื่องระบบการหายใจ นะครับจากการดำเนินการเมื่อคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจเราสามารถติดตามจับกุม ผู้กระทำความผิดได้จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ห้าแล้วก็เป็น เยาวชนสาม ในส่วนตรงนี้ก็อยู่ระหว่างของการดำเนินคดี นี่เป็นการตอกย้ำว่า ในการปฏิบัติของเขา ถือว่าเป็นผู้ที่ก่ออาชญากรรมประเภทหนึ่งครับ เพราะนั้นเป็นความผิดที่เจ้าที่ตำรวจจะต้องดำเนินการเพราะถือว่าการปฏิบัติในการใช้อาวุธจริง ทั้งอาวุธปืนทั้งอาวุธระเบิดนั้น เป็นอาวุธร้ายแรงที่จะเกิดอันตรายต่อทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ ทั้งประชาชนทั่วไป ทั้งผู้ที่พักอาศัยบริเวณดังกล่าว